บริเวณนี้เรียกว่าท่าเตียนนะครับ ท่าเตียนก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็มีท่าเรือ ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมา สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราไปลอยกระทงกันที่วัดอรุณราชวรารามครับผม Ladies and gentlemen, welcome to ลอยกระทง Festival at the Temple of Dawn. เนี่ยครับบริเวณท่าน้ำของวัดอรุณราชวราราม มีการลอยกระทงโดยการใช้สายพานเนี่ยครับ เนี่ยครับพระปรางวัดอรุณที่ขึ้นชื่อปกติแล้วเขาไม่อนุญาตให้เข้าไปในเวลากลางคืนครับ แต่วันนี้เป็นวันลอยกระทงก็อนุญาตเข้าให้เข้าไปได้ครับ
สวยบ้างไม่สวยบ้างก็จริงวัดช่วยกันทำพระเณรช่วยกันดูแล เพราะฉะนั้น
ด้านหลังก็คือยักษ์วัด อรุณครับผม
ด้วยตัวของท่านเองไม่ต้องให้พระให้เณรนะเงินทำบุญทุกบาท
เนี่ยครับคือยักษ์วัดอรุณครับผมหรือว่ายักษ์วัดแจ้ง ครับผมมีอยู่สองตน แล้วก็ประตูทางด้านนี้ครับผมเป็นความเชื่อครับผมก็ถ้าลอดประตู อันนี้เข้าไปก็จะเป็นมงคลครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน วันนี้คนเยอะหน่อย เนื่องจากว่าเป็นวันลอยกระทงครับผม บริเวณนี้เรายังไม่เคยมานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระอุโบสถหรือ ของวัดอรุณหรือวัดแจ้ง โอ้ยงดงามมากครับผม สวยมากครับผม ด้านนี้คือพระอุโบสถของวัดอรุณหรือว่าวัด แจ้งครับผม ด้านหน้ามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ ครับ ขอบ ขอบคุณมากครับ ที่วัดอรุณหรือวัดแจ้งครับ ผมก็ทำ วัดช่วงหกโมงครึ่งนะครับเนาะ ถึงทุ่มครึ่งครับผม ภาพจิตรกรรมที่วัดอรุณหรือวัดแจ้งครับผมเป็นรูปดอกไม้ เราให้เพื่อนเห็นกันว่า จาก พระอุโบสถวัดอรุณ หรือว่าวัดแจ้งครับผม มองไปก็จะเห็นพระปราง โดยปกติแล้วเขาไม่ให้ไม่ให้เข้า ตอนกลางคืนนะครับ แต่วันนี้เป็นวันลอยกระทง เราให้เห็นบรรยากาศรอบข้างๆของวัดอรุณครับ The Temple of Dawn.